มีผู้หญิงเข้าหาแฟนเยอะมากค่ะนะครับด้วยหน้าตาการงานของเขาอ่ะจากการความคิดยังไงดีคะนะครับไม่ให้ระแวงคิดมากครูคมจะบอกให้ครับคุณห้ามความคิดระแวงของคุณไม่ได้หรอก เพราะอะไรครับเพราะความคิดระแวงไม่ได้มีสาเหตุมาจากแฟนของคุณแต่มันมาจากตัวคุณเองไม่มั่นใจในตัวของคุณเองมันมาจากตัวของคุณเองไม่เห็นคุณค่าในตัวของตัวเองแต่การที่คุณจะแก้ปัญหานี้คือคุณต้องทำให้แฟนของคุณนั่นแหละกลัวว่าคุณจะมีคนอื่นกลัวว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีกว่ากลัวว่าจะมีคนที่ดีมาแย่งคุณจากเขาไปครับหนึ่งครับให้คุณสร้างความรู้สึกมีค่าในตัวเองครับ มนุษย์เกลียดความสัมพันธ์อะไรก็ตามแต่ครับที่มันเป็นเส้นตรงครับสาเหตุส่วนหนึ่งมันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจากการที่ตัวเราเนี่ยไปนั่งภาวะพะวงร้อนรนกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะมีคนอื่นกลัวว่าจะมีคนอื่นมาติดพันกลัวว่าจะหาใหม่ไม่ได้อีกแล้วกลัวว่าจะไม่เจอคนสวยคนหล่อคนอบอุ่นแบบนี้อีกแล้วนู่นนี่นั่นต่างๆ พอคุณเกิดความกังวลคุณจะโฟกัสอีกฝ่ายพอคุณโฟกัสอีกฝ่ายคุณจะไม่มีเวลามานั่งโฟกัสตัวเองแล้ว ความสัมพันธ์คือมันต้องเป็นแบบนี้ครับมันต้องทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเป็นคนมีค่านะกลัวว่าจะเสียคุณไปนะกลัวว่าคนอื่นจะมาแย่งไปนะเขาต้องมีการหึงหวงและห่วงคุณครับซึ่งหน้าที่ของเรามีหน้าที่กระตุ้นครับไม่ใช่มีหน้าที่ระแวงเช่นคุณอาจจะเล่านะครับว่ามีคนมาขอบัญชีครับโซเชียลมีเดียต่างๆของเรา เนี่ยอยู่ๆมาขอ เอ่อบัญชีโซเชียลมีเดียฉันเนี่ยบ้าจริงๆฉันไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับหรือว่าเพื่อนที่ทำงานต่างๆพวกนี้ ให้เขาได้รู้ว่าคุณก็มีคนอื่นที่หมายปองไม่ใช่รายงานเขาหมดทุกอย่างครับสองครับการเป็นที่หนึ่งในใจของใครก็ตามแต่ คุณต้องไม่ใช่คนที่ร้อนรน พวกที่ร้อนรนไม่สามารถเป็นที่หนึ่งในใจของใครได้เลยจ้าพอกลัวว่าคนมันจะเอ้ยมีคนมาจีบหรือเปล่ามีมีใครมายุ่งกับแฟนเราหรือเปล่าหรือมันแอบคุยกับใครหรือเปล่าพอคุณมีความระแวงใช่ไหมคุณจะมีอาการนี้ครับคุณจะพยายามเช็คครับถามไล่ต้อนครับ สองจุดสาม ครับมีบางคนครับขอคืนดี กลัวว่าเขาจะมีคนอื่น หรือบางคนขอให้เขารักครับคุณไม่สามารถเป็นที่หนึ่งในใจของใครได้หรอกครับถ้าวันนี้คุณยังทำตัวเป็นพวกขอทานความรักครับสามครับ ถ้าคุณจะเป็นที่หนึ่งในใจของใครก็ตามแต่ คุณมีหน้าที่เดียวนั่นคืออะไรครับ หน้าที่ของเราคือมีหน้าที่ยั่วครับหน้าที่ของเขาครับคือมีหน้าที่อยาก เมื่อเกิดความอยากครับก็ต้องการคุณเข้ามาสนองซึ่งความอยาก มันจะมีสี่สิบวิธีครับทำให้ คนเนี่ย ประทับใจคุณ แรกพบครับ แล้ววิธีการนี้เนี่ยครูคมจะบอกให้ ไม่ใช่ใช้แค่กับแฟนนะครับ แต่ยังสามารถใช้ได้กับเพื่อนและเจ้านายด้วยครับ ในการทำให้เขาประทับใจเราครับ ใครอยากได้แชร์หนึ่งครั้ง หลังจากนั้นครับให้พิมพ์รหัสครับ ครูคมใจดีครับ แล้วเดี๋ยวบอทจะส่งทั้ง สี่สิบ วิธีนี้ให้กับคุณครับ คือ สี่สิบ วิธีนี้ ถ้าคุณอ่านหนังสือครูคมบอกได้เลยครับ ใช้เวลาเป็นเดือนครับกว่าจะสรุปได้แบบนี้และเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับในเมืองไทยเนี่ย ให้เขาแจกแบบนี้ ไม่มีครับ ถ้าได้ประโยคในการทำให้คนประทับใจแล้วเนี่ย คุณอยากได้ประโยคที่ปิดท้ายให้คนประทับใจด้วยไหม ทำให้จดจำคุณแบบไม่มีทางลืม มันจะมี สามสิบ ประโยคพูดปิดท้ายให้คนประทับใจ ถ้าเปิดหัวให้ประทับใจต้องปิดท้ายประทับใจครับ ให้พิมพ์รหัสครับ ครูคมชี้ทางครับ เพราะเนี่ย เฉพาะสองเทคนิคเนี้ยเจ็ดสิบ เทคนิคเนี่ยถ้าคุณต้องอ่านหนังสือคุณต้องอ่านกี่เล่ม หรือถ้าคุณต้องเปิดคลิปวิดีโอในการฟังนะครับ บรรดากูรูต่างๆสอนเนี่ย คุณต้องเสียเวลาเป็นเท่าไหร่ แต่อันนี้พิมพ์แค่สองประโยคได้ไปทั้งหมด เจ็ดสิบ เทคนิค เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับ หวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับ แต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิด วันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับ ให้เงินเดือนละ สี่หมื่นครับ หวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับ ช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับ เงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับ เขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า สามพัน เก้าร้อย บาทครับ คือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่สาม อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ หนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ